สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราแว้นครับสายแว้นมาจาก อำเภอนางรองครับตอนนี้ก็เหลือ3 กิโลจะถึงอำเภอประโคนชัยนะครับ ขาไปไปอย่างเท่ครับขับกระบะไปครับ ขับมีตังไป ขาไปขากลับกลับมอไซค์ครับสายแว้น รถก็ โดนยึดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งไม่ไหวครับ เศรษฐกิจแบบนี้โควิด ก็เลยปล่อยไปก่อนครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่พอดีเอาไปเคลมนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนถ้าใครที่ดูคลิป ที่ผมไปฉีดวัคซีนเข็ม2กับเจนุ่นน่ะก็จะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะไม่ได้ถ่ายเหตุการณ์ให้ดูแต่ว่า ก็ เล่าให้ฟังอยู่นะครับอยู่ในคลิป ฝนก็จะตกครับ เมื่อกี้นี่ ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะเพราะว่า ตอนไปอ่ะฝนก็ตกนะครับอยู่นางรองนี่ฝนตกหนักเลยมองแทบไม่เห็นทางเลย ในตัวเมืองนางรองอ่ะนะครับแถวไฟแดงอ่ะโอ้ยมืดตึ๊บเลยครับขาไปนี่ขา แล้วก็อยู่ผมอยู่ที่ศูนย์อีซูอยู่นานอยู่นะ ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ ฝนก็ตกตลอดนะครับพอจะออกมาปุ๊บ ฝนหยุด ขี่มาถึง ตะโกเมื่อกี้ สี่แยกตะโก ก็มีลินลินครับ นู่นพัดไปทางนู้นหมดแล้ว เอา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็นี่เนี่ย ใส่หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกเจนุ่น ทำไมแมสมัน เอาโอเคครับ ไปกันเลยเรา เดี๋ยวผมจะพาดู บรรยากาศนะครับ บรรยากาศการขับรถกลับบ้าน ก็จะเสียงลมหน่อยนะครับ ถามว่าเป็นประสบการณ์ขับรถมอเตอร์ไซค์ไกลที่สุดไหมก็ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผม เมื่อก่อนน่ะผมเคยขับ มอเตอร์ไซค์มานางรองอยู่นะแต่มากลางคืนเลย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยว ถ้าฝนตกเดี๋ยวผมจะ จอดรถแล้วก็ถ่ายให้ FC ได้ดูแล้วกันอาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับ นะครับตรงนี้ก็ทางใหม่นะครับทางใหม่ นี่ตรงนี้นะครับที่ ผมมาถมดินนะ นี่เป็นไง ก็ยังไม่ได้สร้างอะไรนะไม่รู้แกด่วนพุ่งไปทำไม เดี๋ยวหน่อยครับตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาถึง อะไรนะ อำเภอภาชี ไม่ใช่สิ อำเภอ บ้านภาชี มีทางภาชีบ้านภาชีนั่นแหละอำเภอภาชี เอ้า โอเคครับ ตอนนี้ก็บ้านกวดแล้วนะครับนี่บ้านกวดแล้ว ค่อนข้างที่จะ สวนยางเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวขวาไปนี่ก็เป็น หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่ง สายหมู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปนี้ก็จะเป็น หมู่หนึ่ง ส่วนเรานะครับเราจะตรงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ข้าวนะครับว่าอะไร นา นา นี่ร่มนะครับ ทุ่งนา โอ้ตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับถึงสวนยางแล้วนะครับ เลยสวนยางไปก็จะเป็น ข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูข้าวสักหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวสิ หาคอนเทนต์ใน ชีวิต แบบมาไล่ยายอยาก <laughs> FC เสียนหลัก นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้โห ห้อยรถผู้ใดเข้ามาวะเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยหัวหน้า อุตส่าห์มาตัดข้าว หญ้าก็ยังมีเหมือนเดิมครับ ขนาดตัดเลยนี่ คันบ่ตัดบ่ต้องพูดถึงครับว่าสิส่ำใด นี่หม้องนี้ตอนแรกว่ามันสิแห้งตายครับ ถึกน้ำมาฟื้นเสย ไปเอาไปจวดตัว หาดู ตรงนี้ ยูคามันงำครับเบิ่ง ยูคามันงำมันดูดน้ำหม่องนี้บ่มีน้ำเลยเนี่ยเหลืองพร้อมเขาเหลืองเลย นี่ติดสานี่มีน้ำครับ นี่ อันนี้บิ่งแรกเลยที่ผมมาตัดนี่ ใส่เวลามือหนึ่งครับ ใส่เวลามือหนึ่งเลยนะ แต่มันก็ยังเหลือง ตรงขางข้างหน้านี่ ตัดได้พอดีปานใด โอ้กะน้ำก็หลายอยู่ดิ พอเพิ่นว่าคือบ่มีน้ำวะ น้ำหลายอยู่ครับโอ้ยจ้อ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 ยกระนุย วู้ <laughs> สิลม มีไหมตรงนี้ตรงนี้บิ่งนี้ไม่มีน้ำเลย มีอยู่ครับน้ำ หญ้าไหม ตัดแล้วจังไดขึ้นอีกวะ มีน้ำอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับเถียงหน้าหน่อยนะครับเถียงหน้า หลังคา โค้งหลังคากับไฟแนนซ์กับมายึดไปแล้วนะครับผม <laughs> เอา ไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้ วิ่งนี่เขียวเตอะอยู่ครับ มีน้ำไหลอยู่นี่ โว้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 ผมว่าหกล้อเขามาบ่ได้แล้วครับหกล้อนี่หมดสิทธิ์แล้วครับ ทางแคบลงแคบลงทุกปี <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่ง ทางปั่นใหม่ครับ ปั่นทางใหม่ๆ เป็นจังได โอ้ยห้องนี้บ่มีน้ำเลยครับ แย่แย่แย่นี่มีทางนี้อยู่มีอยู่ นี่ครับ ทางใหม่ พึ่ง เกต เอ้า ดินบ่ทันได้แน่นปานใดครับ นี่ เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟัง สานี่เป็นสระโบราณเด้ครับ สระนี่สระโบราณ คือ พ่อใหญ่ครับแม่ใหญ่ผมนี่ที่กี้เล่าเอาบักจกขุดเอาครับบ่ได้เอาไมโครเด้นี่ไมโครมาขุดเทียหลัง ไมโครขุดทีหลังนี่ขุดทางนั้นครับขุดทางนั้น นี่ ซื้อกกยูคากกแรกนี่ต้นนี้นี่ ขุดลงไปทางนั้น นี่ขุดไม้ครับขุดไม้นี่เคียงนั้นอันนั้นทางขึ้นรถนะครับนั่น มองกกยูคากกหน่อยนั่นทางขึ้นรถหกล้อนะครับ อิหยังเข้าหู ตรงนี้ขุดลึกนะครับนี่ขุดลึกนี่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  ลึกเลยล่ะลึกเลยตรงนี้แล้วก็ ปัดขี้เลี่ยนจากทางนั้นครับไหลลงมาใส่หลุมนี่ครับ เต็มหมอกกอก นี่มองนี่โละข้างหน้าออกนี่อันตรายเลยครับนี่ นี่ติกี้ข้างหน้ามันสิซื้อไปนี่ครับ ซื้อนั่นซื้อกกนั่นละซื้อกกไม้กกนั่น ที่นี่กระดันออกมาปั่นเป็นทางมองนี้ครับ อันนี้พอเรามาตัดหญ้าตัวนี้ เอาไปเข้าไปต่อครับ อุ้ย สงสัยผู้เฒ่าเอาต้นแค่มาปลูกโอ้ ติดลม อีเขียวติดลม เขตหน้านะครับกับนี่แหละครับ พูน ไปหอดทิวโยค่าพุ่นนะครับ ทางนี้ก็1บิ่ง2บิ่ง2บิ่ง3บิ่งครับ3บิ่งพูน เคียงต้นไม้ไอ้เคียงกกไม้ขาวๆครับยาวไปจังซี่ ยาวไปจังซี่ โอ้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  ใครติดตามผม ตั้งแต่ 2-3 ปีก็สิเห็นนี่ครับที่กี้ต้นไม้ฟ้าผ่าอยู่หม่องนี้ครับ ตอนนั้นผมก็บ่ฮู้แล้วโอ้น้ำตัวนี้น้ำท่วมตัวนี้ ทางนี้เป็นตางามอยู่ครับ นี่นี่นี่ กกไม้สิอยู่หม่องนี้นะครับกกแต่ ต้นแต่ ฟ้าผ่าครับ ฟ้าผ่า ปุ่น แม่ผมไถนาอยู่ห้องนี้ ฟ้าผ่าหม่องนี้ เพิ่นบอกว่าคันเพิ่นบ่หูหนวกนี่เพิ่นหัวใจวายเลยครับ เพราะว่าโอ้มันเสียงดังแฮงครับ แล้วบัดนี้เขาบอกว่า เอาต้นมันตัด เอาไอ้ เศษมันไปเฮ็ดของขลังว่าซั่นโอ้ยผมก็บ่ฮู้แล้วพอผมก็เผาถ่านแล้วเนาะ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้ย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  โอ้ยทางนี้มันน้ำท่วมตัวนี้ ขึ้นมาทางเลยครับน้ำ แต่ว่ามีฝั่งเดียวฝั่งนี้บ่ค่อยมี นี่นี่นี่ครับนี่ เฮ็ดมาฮอดเฮ็ดมาฮอดบิ่งนี่ครับเฮ็ดมาฮอดบิ่งนี่โอ้ทางหน่อยทางหน่อยครับ หกล้อมาบ่ได้แล้วครับนี่หกล้อเขามาขนเขาบ่ได้แล้วครับ หมดสิทธิ์ครับหมดสิทธิ์ ทางหน่อยหน่อยหน่อยทางหน่อย มาบ่ได้ครับมาบ่ได้ มาก็ตกเลยครับนี่ตกเลย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ยไปบ่ได้ครับกลับคืนกลับคืน นี่ครับนี่เฮ็ดมาฮอดเคียงนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าของ เป็นน้องแม่นะครับนี่ ฝากไว้ทางนั้นอันนั้นก็ของอีกผู้หนึ่งครับ สูงๆนั่น เป็นหน้ามุ่นนะครับหน้ามุ่น ผู้เฒ่าเขาพาเอิ้นเนาะหน้ามุ่นกับ แบบว่า ของพ่อของแม่แบ่งให้เฮ็ดนะครับแบ่ง ให้ลูกนะครับ เฮ็ด กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่แหละครับ แบ่งให้ ลูกเรา โอ้หญ้าหลายครับหญ้าหลาย นี่เขาบ่ได้ตัดเด้นี่ครับนี่เขาบ่ได้ตัด ซุมนี้ตัดครับนี่ซุมนี้ตัด เดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อน โอ้ระยะทางกะ จาก บ้านผม จากหน้านี่นะครับไปบ้านผมอีก2 กิโลนะครับ จากนี่ไปบ้านกวดก็ประมาณ7 กิโล8 9 9จากบ้านกวดไป ประโคนชัยก็20นะครับมีประมาณ25ครับ25 25บวก9ก็เป็น30เท่าใด25 30 34นะครับ34ประมาณ34ไปฮอดประโคนชัยนะครับ34จากประโคนชัยไปนางรองอีกโอ้ เกือบ50ครับ50 50ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับโอ้หญ้าไหม อันนี้เขาเอิ้นปลูกหญ้าได้เขาครับ <laughs> บ่แม่นปลูกเขาได้หญ้าดิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ อยากให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์แบบว่า ตกปลาว่านแห นะครับเดี๋ยวสิส่วน เซียนมาเฮ็ดคลิปครับ หมู่ผมมันมักตกปลาอยู่ เอ้าพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ